สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกก็ขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับพามาที่ตลาดบางบัวทอง ตลาดบางบัวทองนะครับเป็นตลาดเก่าแก่อายุยาวนานหลายสิบปีเลยนะครับเพื่อนๆก็มีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับมีที่จอดรถของทางตลาดนะครับก็
วันอะไรวะรถเยอะ
จอดได้ทั้งวันนะครับ10 บาทเท่านั้นเอง จะกี่ชั่วโมงก็10 บาทนะครับเพื่อนๆที่จอดรถตรงนี้นะครับเพื่อนๆขับเข้ามาจอดเสร็จแล้วเนี่ยทางด้านหน้าเนี่ยครับมีร้านต้มยำสูตรโบราณรสเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆร้านเจ๊หมวยนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดนะครับสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับมาก็เป็นลุงกับป้ากำลังนั่งคุยกันอยู่เลยนะครับเป็นเจ๊หมวยนะครับนั่งคุยกันชิวๆเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับก็มีอมยิ้มนะครับเพื่อนๆสุขใจนะครับ บรรยากาศบ้านๆ feel ชิลๆเลยนะครับและรสชาติก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับเพื่อนๆสังเกตได้จากคนทำนะครับขายมาอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต่ำกว่า40 ปีนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดือดร้อนหอมสะใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆตัวต้มยำนะครับจะเป็นพริกสูตรพิเศษของทางร้านนะครับทีเด็ดของทางร้านเลยนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับเป็นพริกป่นคั่วหอมมากๆและเป็นต้มยำน้ำใสนะครับพริกคั่วถั่วป่นสูตรพิเศษทำเองสดๆใหม่ๆวันต่อวันนะครับเพื่อนๆและที่เด็ดของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกากหมูกระเทียมเจียวนะครับกากหมูเจียวเองกระเทียมเจียวเจียวเองหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับมาชามแรกนะครับไม่พลาดที่จะสั่งต้มยำแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นพริกป่นลอยหอมๆเลยนะครับและกลิ่นกระเทียมเจียวกลิ่นน้ำซุปเนี่ยคุ้งเลย กลิ่นน้ำซุปเนี่ยมาเลยนะครับเพื่อนๆหอมหวานละมุน มันได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับสำหรับละชามนี้นะครับเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ชามอยู่ที่40 บาทเท่านั้นเองนะครับดูเครื่องปรุงนะครับทำสดๆใหม่ๆเลยนะครับทีเด็ดคือตัวนี้เลยนะครับ เป็นพริกป่นคั่วหอมๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวพริกเนี่ย มันคั่วจนสีเขาแก่หน่อยนะครับแต่มันจะได้ความหอมนะครับ ทีเด็ดที่ผมชอบอีกหนึ่งอย่างนะครับคือน้ำส้มตัวนี้แหละครับ โบราณขนาดแท้นะครับต้องเป็นพริกขี้หนูซอย ทีหอมๆแบบนี้ พอราดมาในก๋วยเตี๋ยว ทีเด็ดเลยครับเพื่อนๆจัดไปแบบหมดพวงเลยนะครับกับพริกขี้หนูซอย สายเด็ดเผ็ดอย่างเรานะครับ ตามด้วยพริกป่นอีก2ช้อนน้ำตาลอีก2ช้อนนะครับเพื่อนๆ หอมมากๆเลยนะครับพอตัวพริกป่นโดนน้ำซุปเนี่ยกลิ่นมันหอมคุ้งขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเส้นบะหมี่นะครับก็เป็นเส้นบะหมี่แบบสลิมนะครับเส้นบะหมี่หอมๆเลยนะครับ ตัวมะนาวสดนะครับเขาจะให้เรามาเป็นถ้วยแบบนี้เลย3ซีกแบบนี้เลยเราบีบเองตามอัธยาศัยเลยนะครับต้องการเปรี้ยวมากแค่ไหนบีบไปเลยครับเพื่อนๆไม่พอขอใหม่ได้ เจ๊หมวยใจดีมากๆ สำหรับผมนะครับทานรสจัดๆก็จัดไปเต็มๆนะครับเพื่อนๆหอมมากๆเลยนะครับบีบมะนาวสดๆใหม่ๆนะครับกลิ่นเปลือกมะนาวกลิ่นน้ำมะนาวเนี่ย ดมแล้วมันสดชื่นจริงๆครับ สำหรับชามนี้นะครับก็40 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ประกอบด้วยนะครับทีเด็ดเลยนะครับก็คือกากหมูกระเทียมเจียว ตามมาด้วยหมูสับ หมูชิ้น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูนะครับแล้วก็ตัวคือกล้วย ปลาเส้นนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นเกี๊ยวให้1แผ่นนะครับเพื่อนๆ40 บาท ปริมาณไม่เบาเลยนะครับเยอะมากๆเส้นบะหมี่น่าจะประมาณ2ก้อนนะครับเพื่อนๆ สาวขึ้นมาเนี่ยกลิ่นบะหมี่หอมขึ้นมาเลยนะครับ เส้นบะหมี่ ล้วนมากๆอย่างนี้แหละครับซูดมันๆเคี้ยวมันๆเลยนะครับเพื่อนๆดูบะหมี่ไม่ยากนะครับอร่อยไม่อร่อยดูจากความใสของเส้นเนี่ยแหละครับเพื่อนๆลวกได้สุกกำลังดีเลย ซูดมันๆชุ่มคอชุ่มหัวอกชุ่มหัวใจเลย ตามมาด้วยหมูสับแบบนี้นะครับ หมูสับเป็นหมูสับหมักนะครับเพื่อนๆจะมีรสชาติอยู่หน่อยๆและตัวน้ำซุปเนี่ยเข้าเนื้อเลยนะครับ น้ำซุปดีน้ำซุปเด็ดนะครับทำอะไรมันก็อร่อยครับเพื่อนๆ แผ่นเกี๊ยวก็คือให้ทั้งแผ่นเลยนะครับร้านนี้ กลิ่นมันช่างหอมนวลละมุนเลยนะครับเพื่อนๆกลิ่นน้ำซุป ผสมกับกลิ่นพริกขั่วถั่วป่นตามมาด้วยกลิ่นพริกขี้หนูสด ตัด ด้วย มะนาวหอมๆโอ้โห โคตรแซ่บอะครับชามนี้ และที่เด็ดของร้านนี้นะครับไม่เหมือนใครนะครับก็คือพริกขี้หนู ซอยแบบนี้แหละครับเพื่อนๆหาทานยากนะครับ พริกขี้หนูมันจะมีความหอมนะครับช้อนโปรดเลยนะครับคำโปรดเลยนะครับสำหรับผมคำนี้ มีทั้งหมูสับและกากหมูกระเทียมเจียวเสียดายครับถ้าร้านนี้มีไส้ด้วยเนี่ยจะนวลมากๆเลยจะครบเครื่องเรื่องต้มยำเลยนะครับเพื่อนๆแต่เครื่องเขามีเยอะอยู่แล้วนะครับทั้งลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งแถมมีฮือกล้วยอีก มีทั้งหมูสับหมูชิ้นครบเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆแต่ขาดอย่างเดียวคือไส้หมูต้มยำมันต้องมีไส้หมูนะครับสำหรับผมนะครับเพื่อนๆน้ำซุปเขาดีมากๆเป็นน้ำซุปใส รสชาติเข้มข้นมากๆเลยนะครับ ซุปมีความหอมหวานจากกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆไม่มีกลิ่นของไอตัว ผงปรุงรสเลยนะครับ คือถ้ามีผงปรุงรสกลิ่นมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะเปลี่ยนไปเลยแต่อันนี้คือเขาได้รสชาติของน้ำซุปแบบดั้งเดิมต้นตำรับ แบบโบราณโบราณขนาดแท้เนี่ย สายเผ็ดเด็ดๆอย่างผมเนี่ยชอบทานจริงๆนะครับกับพริกขี้หนูซอยแบบนี้ มันได้อรรถรสมากๆ คือพริกขี้หนูนะครับมันจะมีความเผ็ด ทีเด็ดของเขาเนี่ยคือมันเผ็ดมากๆแล้วมันหอม พริกขี้หนูมันจะไม่เหม็นเขียวนะครับมันจะหอมแบบ กลิ่นพริกนะครับกลิ่นพริกมันจะหอมมากๆถ้าเป็นพริกขี้หนูนะครับมันจะไม่เหม็นเขียวมันหอมมากๆยิ่งเป็นพริกขี้หนูสวนด้วยนะโอ้โหเพื่อนๆโคตรสุกโคตรฟินเลยนะครับ และน้ำซุปอย่างนี้นะครับโอ้โหซดไปโคตรได้ใจเลยนะครับเพื่อนๆซุปก็เป็นซุปใสนะครับแต่ผมใส่พริกเยอะไปหน่อยครับมันก็เลยกลายเป็นสีนี้นะครับเพื่อนๆพริก ป่นเขานะครับเป็นพริกป่นทำเองนะครับเพื่อนๆเป็นพริกที่เอาไปคั่วนะครับจนมัน มีได้รสชาติของกลิ่นของการอะไรคั่วจนมันแบบ เกรียมในลักษณะหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วเอามาป่น มันทั้งหอม มันหอมการคั่วครับเพื่อนๆแล้วก็มีความเผ็ด มันได้ทั้งสองอรรถรสเลยนะครับทั้งหอมทั้งเผ็ดมันแจ่มจริงๆนะครับสำหรับร้านนี้ เขาใส่ใจในวัตถุดิบนะครับเขาถึงขายมาได้อย่างยาวนานลูกค้าแน่นนะครับตอนเที่ยงนี่แน่น ตอนที่ผมมานั่งนะครับก็มี คนเวียนเข้ามาเข้าออกเข้าออกนี่ผมทานตั้งแต่ตอนเช้านะครับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะครับเพื่อนๆผมมานั่งทานเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับผมจะมาร้านอาหารพวกนี้นะครับจะมาเช้าๆนะครับถ้าเป็นร้านที่คนส่วนใหญ่นิยมนะครับถ้าเรามาสายเนี่ยคนแน่นแน่นอน มาเช้าแล้วก็ได้ถ่ายได้ทำอะไรเพลินๆหน่อยนะครับส่วนชามนี้นะครับผมสั่งมาเป็นเส้นเล็กต้มยำนะครับเพื่อนๆเป็นยำแห้งนะครับเขาจะโรยถั่วมาให้ แล้วก็พริกป่นมาให้น้ำตาลมานิดนึงนะครับทีเด็ดเลยนะครับคือกากหมูเหมือนของเรานี่เองแล้วก็เกี๊ยวกรอบนะครับส่วน มะนาวสดนะครับฝานมาให้ซีกหนึ่งนะครับวางมาให้ข้างๆถ้าไม่พอขอใส่ถ้วยมาได้แบบเมื่อกี้นะครับ บีบตามอัธยาศัยเลยครับต้องการเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับ เส้นเล็ก ยำแห้ง เส้นเล็กนะครับมีความหอมของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ละเส้นนะครับความหอมของเส้นมันจะแตกต่างกันนะครับและรสสัมผัสรสชาติเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับสำหรับร้านนี้นะครับใช้เส้นเล็กเหนียวนุ่ม หนึบ ทีเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆ เส้นเล็กเนี่ยถ้าเหนียวนุ่มนะครับมาเป็นเส้นเล็กแห้งเนี่ยโอ้โหมันได้อรรถรสได้รสชาติมากๆเนี่ยดูครับเพื่อนๆ ปรุงมาได้กำลังสวยๆเลยนะครับทั้งพริกขั่วถั่วป่น ถ้าไม่ชอบน้ำตาลบอกเจ๊หมวยนะครับว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราปรุงเอง เส้นดีมากๆน้ำขลุกขลิก โคตรแจ่มครับเพื่อนๆ ราคาก็40 บาทเท่านั้นเองนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับปัจจุบันหาทาน40 บาทก็ลำบากแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วมาเจอเครื่องเน้นๆแบบนี้นะครับทั้งหมูสับทั้งหมูชิ้น ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกุ้งนะครับโอ้โหมัน ทั้งอร่อย ราคาเบาๆ แบบมิตรภาพ ทานและชมบรรยากาศฟิลชุมชน สุขกว่านี้ไม่มีแล้วครับเพื่อนๆดูเส้นเล็กนะครับ ก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยไม่อร่อยนะครับดูเส้นครับเพื่อนๆมันๆใสๆแบบนี้ลวกได้สุกกำลังดี แจ่มแจ๋วจริงๆเลย สาวเส้นกันไปก่อนนะครับสำหรับผมสไตล์ผมนะครับกินก๋วยเตี๋ยวก็สาวเส้นกันไปก่อนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตบเครื่องกันทีหลัง โคตรได้ feel นะครับเส้นใหม่ๆแบบนี้ลวกมาสุกกำลังดีหนึบๆหนับๆกรุบๆกับๆโม่ ได้รสสัมผัสทั้ง ได้ texture ได้ เจอกากหมูกระเทียมเจียวแบบนี้เข้าไปด้วยนะครับโอ้โห คำแรกไม่เป็นไรคำต่อไปขึ้นสวรรค์แน่นอน ตามด้วยเครื่องนะครับเพื่อนๆโอ้โหดูครับเครื่องเคลือบตัวเส้นนะครับทั้งพริกขั่วถั่วป่น โคตรเข้ากันหอมหวานมันครบรส กลิ่นมะนาวตบท้ายคุ้งขึ้นมาโอ้โห มีความหอมของพริกขั่วถั่วป่น มะนาวสด เนี่ยแหละครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณขนาดแท้ เครื่องเน้นๆเลยนะครับหมูสับเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย หมูชิ้นก็นุ่ม ส่วนตัวคือกล้วยนะครับเส้นปลาและก็ตัวลูกชิ้นปลาเนี่ยเด้งหนึบหนับเลยนะครับเพื่อนๆทุกอย่างนะครับวัตถุดิบเขาใส่ใจมากๆเลือกแต่ของดีๆมาใส่ในจานที่เขาขายนะครับคือถ้าเป็นคนเก่าๆแก่ๆขายกันเนี่ย ผลกำไรก็ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ขายแล้วนะครับมันก็ต้องได้ความสุขทั้งผู้ขายและก็ผู้รับประทานนะครับ ดูคำนี้ครับเพื่อนๆหมูนุ่มๆกินคู่กับเครื่องไม่ว่าจะเป็นตัวถั่วป่น พริกขั่ว ตบท้ายด้วยกลิ่นของมะนาวโอ้โหเนี่ยแหละครับ รสสัมผัส ของก๋วยเตี๋ยวต้มยำ โบราณขนาดแท้ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งของสำหรับร้านเจ๊หมวยนะครับก็จะมีน้ำซุป ให้มา1ถ้วยแยกมาเลยนะครับไม่ต้องขอนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับก็อยู่ที่ตลาดบางบัวทองนะครับ เปิดขายตั้งแต่6 โมงเช้านะครับประมาณบ่าย 2นะครับเพื่อนๆก็หมดแล้วนะครับ ก็ทานได้2มื้อนะครับจะเป็นมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงเนี่ยดูเครื่องครับเพื่อนๆ คำนี้ก็เป็นคำโปรดไม่แพ้กันเลยทีเดียวเนี่ยเครื่องเน้นๆแบบนี้ ทั้งหมูสับกากหมูกระเทียมเจียวหอมๆโอ้โหมันได้ทุกอย่างอ่ะ มันผ่านทุกอย่างเลยนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับคือ1นะครับน้ำซุป หอมหวาน พริกขั่วถั่วป่นเครื่องปรุงชั้นดี กากหมูกระเทียมเจียว ทำให้ก๋วยเตี๋ยวมันโดดเด่นขึ้นมาทุกอย่างเลยแล้วมาดูเย็นตาโฟกันบ้างนะครับเพื่อนๆ มันอดใจไว้ใหม่จริงๆนะครับไหนๆนานๆจะมาสักทีนะครับมาเจอร้านดีๆแบบนี้ราคา40 บาททุกๆเมนู40 บาทเหมือนกันหมดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเย็นตาโฟนะครับก็มีทั้งลูกชิ้นแคะ ปลาหมึกกรอบ เกี๊ยวปลา เห็ดหูหนูขาวนะครับแล้วก็ลูกชิ้นปลาชามนี้ผมสั่งมาเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะครับเส้นใหญ่ก็ เส้นสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆเส้นใหญ่เป็นแบบเส้นใหญ่ขนาดเล็กนะครับ เส้นแบบนี้มันจะมีความหอมความเหนียว หนึบๆนุ่มๆซูสเนี่ยลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเข้าลงคอเลยนะครับเพื่อนๆแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยและน้ำซุปนะครับเย็นตาโฟเนี่ยสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับมีความหอมของตัวซอสเย็นตาโฟ กินแล้วนึกถึงในวัยเด็กที่ทานตั้งแต่ชาม50 ตังค์เลยนะครับเพื่อนๆรสชาติดีมากๆเจอกระเทียมเจียวกากหมูเข้าไปอีกโอ้โหโคตรได้ feel โคตรได้ฟิน สุกทุกเมนูนะครับเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะครับเพื่อนๆเลือดก็สดๆใหม่ๆเพราะอยู่ตรงตลาดนี้นะครับถ้าเลือดไม่ดีเนี่ย เสียชื่อร้านหมดนะครับ ก็ถึงได้บอกกันอยู่นะครับถ้าเป็นร้านเก่าแก่นะครับเสียหน้าไม่ว่านะครับแต่เสียชื่อไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ทำก็ต้องทำของดีๆให้ลูกค้าทานนะครับไหนๆจะเอาเงินเขาแล้วนะครับ ร้านส่วนใหญ่เก่าแก่ที่เปิดมายาวนานจะเป็นแบบนี้นะครับคือเขาใส่ใจในวัตถุดิบใส่ใจในขั้นตอนการทำนะครับใส่ใจลูกค้านะครับถ้าเห็นลูกค้าทานหมดชามอร่อยทานอย่างมีความสุขเขาก็มีความสุขแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับดูเส้นใหญ่ๆอย่างที่บอกนะครับถ้าเส้นใสๆสวยๆแบบนี้ อร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆ ผักบุ้งก็กรอบๆดูเส้นครับ โอ้ยสุดแจ่มแจ๋วจริงๆเลย สูตรโคตรมัน ลื่นปื๊ดลื่นปรื๊ด น้ำซุปอย่างเด็ด หอมซอสเย็นตาโฟ และดูเครื่องครับแน่นๆเลยนะครับมีทั้งลูกชิ้นแคะ โอ้ซดน้ำซุปปบ เข้าไปหน่อยนะครับเพื่อนโอ้โหน้ำซุปดีจริงๆ ซอสเย็นตาโฟเขาเด็ดมากๆเลยนะครับและใส่มาให้ฉ่ำๆแบบนี้นะครับผักบุ้งกรอบๆตามเข้าไป แจ่มครับร้านนี้บอกได้เลยครับแจ่มทุกอย่าง ร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับที่จอดรถตลาดบางบัวทองหาไม่ยากแถวนี้ของกินอร่อยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูกรอบหมูแดงข้าวหมูทอด ข้าวแกงอาหารตามสั่งโอ้โหเส้นถนนตลาดนี้ตลาดเก่าแก่ ตลาดโบราณเนี่ยผมเคยมาทานแล้ว เคยมาทานเคยมารีวิวตลาดนี้หลายรอบแล้วนะครับเพื่อนๆทั้งมีน้ำชงนะครับถุงละ10 บาทใส่ว่าเป็นตะกร้าตะกร้าเยอะแยะมากมายเลย ก็ลองมาเดินกันดูนะครับตลาดบางบัวทองนะครับมีตลาดเช้าทุกเช้าขายกันตั้งแต่ตี 5ยัน9 โมงเช้าครับเพื่อนๆเดินเสร็จเหนื่อยๆก็เดินมาทานก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊หมวยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊หมวยจะอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามที่จอดรถเลยหาไม่ยาก ป้ายใหญ่ๆร้านเจ๊หมวย รสชาติเด็ดแบบนี้นะครับ เครื่องแน่นๆแบบนี้40 บาททุกเมนูไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวแห้ง40 บาททุกเมนูนะครับแต่ละเมนูเครื่องก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเพื่อนๆแห้งก็เป็นอีกแบบหนึ่งน้ำใสอีกแบบหนึ่งต้มยำอีกแบบหนึ่ง เขาทำได้ ไม่ซ้ำเมนู และมีมาตรฐานในการทำ ทุกๆชาม ทุกๆอย่าง เขาใส่ใจในการทำนะครับและทำอย่างพิถีพิถัน มันจึงทำให้อาหารนะครับ มีความน่าทาน และทานแล้วมันมีความอร่อย ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้คนเดียวเลยนะครับ3ชาม มันสุข มันได้อรรถรสในการทานมันได้ทั้งบิวได้ทั้งบรรยากาศ ได้ทั้งอรรถรสรสชาติต่างๆเนี่ยผมตั้งทานไปก็ดูชาวบ้านเขามานั่งคุยกันดู เจ๊หมวยกับลุงเขานั่งคุยกันโคตรสุขครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนะครับที่ผมทำนะครับช่องจริงจังกับเรื่องแดกฝากช่องเล็กๆไว้ในใจเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดความสุขแบบนี้นะครับขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากครับที่รับชมสวัสดีครับ
วันอะไรวะรถเยอะ